ดูดลงไป บ่แม่นลูกก็ดูดลงไป พี่เลี้ยง ดูดนมพี่เลี้ยง อ้าว ดูดนมพี่เลี้ยง อ้าว อ้าว พี่เฉาก้วย อ้าว เมี้ยน เฉาก้วยเมี้ยน อ้าว เฉาก้วย อ้าวยองมัน เฉาก้วย ยองมัน พี่เลี้ยงเด้อนี่ พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงเฉาก้วย เมี้ยน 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 บ่แม่นแม่ก็คือแม่ เนี่ย นมบ่มีน้ำก็กิน อ่ะ ทางลงไป ทางลงไป ลูกเจ้าของก็บ่แม่น แม่นบ่ ลูกเจ้าของก็บ่แม่น ลูกเจ้าของก็บ่แม่น นอนให้เขากินเซย ลูกเจ้าของก็ไม่ใช่ หลานก็บ่แม่น เฮ้ย บ่มีลูกก็มีเลี้ยงหลานเนาะ กาแฟเนาะ ส่ำลูกนั่นล่ะ กินคักๆๆ อีน้อยๆ มึงนั่น บ่แม่นแม่ก็กิน นอนเซยเลย เกาคางให้มีแฮง นะ ทางลงไป ทางลงไป เฉาก้วย เฉาก้วย เอา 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 กินลงไป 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 บ่มีน้ำ